สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ 9 กันยายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าบริเวณ 1,800 ดอลลาร์ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแข็งค่ากดดันทองคำท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของการจ้างงานในสหรัฐในเดือนสิงหาคมในขณะที่ยังคงคุกคามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเช่นกัน ทำให้เกิดความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะคงนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นติดตามการประกาศตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ของสหรัฐนะคะซึ่งจะสะท้อนอุปสงค์ตลาดแรงงานหากออกมาสูงเกินคาดมีแนวโน้มหนุนดอลลาร์แข็งค่าและกดดันราคาทองคำได้แต่หากตัวเลขออกมาแย่เกินคาดนะคะมีโอกาสกดดันดอลลาร์และหนุนราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นได้เช่นกัน โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,792 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,789 ดอลลาร์หากยืนได้นะคะมีโอกาสดีดตัวขึ้นหากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,775 ดอลลาร์ขณะฝั่งแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,814 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,833 ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ 9 กันยายนปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 8 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 9 กันยายนปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,850 บาทขายออก 27,950 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,348 บาท 64 สตางค์ขายออก 28,450 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 8 กันยายนปี 2564 สรุปรวมนะคะของวันที่ 8 ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ